คุณแม่เป็นคนท้องต้องระวังเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับการเสริมสวยวันนี้ไปฟังกันเลยนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ หากเรามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ไว้ก่อน หรือถ้าเราจะต้องทำจริงๆ ก็ต้องแจ้งให้แพทย์เจ้าของไข้ที่จะทำทราบนะคะ ว่าเรากำลังตั้งครรภ์อยู่ค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของผมค่ะ ไม่ว่าจะดัดผมยืดผมทำสีผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีสารเคมีนะคะ เข้ามา ข้องเกี่ยวกับผมของเรา ถ้าระหว่างที่ตั้งครรภ์ควรที่จะหลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะคะ ให้คลอดลูกแล้วถึงไปทำสวยเกี่ยวกับเส้นผมนะคะ ข้อที่2ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของเล็บค่ะ ทาเล็บนะคะ หรือว่าเคลือบเล็บอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เป็นสารเคมี ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะสำหรับการทำเล็บสวยหรือว่าทาสีเล็บสวยๆ ถ้าจะทำก็แค่ทำได้ตัดเล็บหรือว่าตัดหนังเล็บอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าพวกมีทาเล็บสารเคมีล้างเล็บน้ำยาล้างเล็บเงี้ยค่ะ ก็อาจจะส่งผลนะคะ อันตรายกับทารกในครรภ์ได้ เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้ควรเลี่ยงดีกว่า แล้วถ้าเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ทาสีเล็บเนี่ย ถ้าคุณแม่เกิดเหตุฉุกเฉินนะ มีการตกเลือดหรือว่าคลอดก่อนกำหนดนะคะ คุณหมอคุณพยาบาลก็จะประเมินนะที่ปลายมือปลายเท้าหรือว่าเล็บของคุณแม่มีภาวะซีดไหม ถ้าคุณแม่นะคะ ทาสีเล็บก็ไม่สามารถประเมินได้เลยนะคะ ว่าช่วงนั้นเรามีภาวะซีดหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไว้จะดีกว่าค่ะ หรือว่าการไว้เล็บยาวๆมากจนเกินไปก็ไม่แนะนำนะ เพราะนำเชื้อโรคนะคะ หรือว่าสิ่งสกปรกเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของคุณแม่ได้ ข้อที่3นะคะที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือการรักษาหน้าเรื่องของสิวเรื่องของฝ้านะคะ บางคนเนี่ยเมื่อตั้งครรภ์เกิดขึ้นสิวฝ้าเนี่ยมีมากขึ้นนะ ไม่ควรที่จะไปรักษาไม่กินยาโดยเฉพาะพวกกรดเกี่ยวกับวิตามิน A หรือว่าเรตินอล อันนี้หลีกเลี่ยงมากๆเลย เพราะมีผลกับทารกในครรภ์ หรือแม้กระทั่งการทำทรีทเมนต์บริเวณใบหน้า ระหว่างการตั้งครรภ์หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะคะคุณแม่อาจจะช่วงมีขี้เลี้ยวขี้เหร่สิวฝ้าเยอะหน่อยเมื่อคุณแม่คลอดลูกแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่4นะคะก็คือ การทำอบซาวน่าหรือว่าทำสปา บางคนเมื่อยมากนะคะ อยากไปอบซาวน่าให้สบายตัว หรือทำสปา อันนี้ห้ามนะคะ ในคุณแม่ตั้งครรภ์ ถ้าเรามีการเมื่อยจริงๆนะ แนะนำว่าให้ไปนวดกับแพทย์แผนไทย แล้วแจ้งแพทย์แผนไทยด้วยนะคะ ว่าเรากำลังตั้งครรภ์อยู่ แล้วก็คนที่จะนวดให้เราเน้นย้ำนะคะ ว่าจะต้องเป็นแพทย์แผนไทยที่จบมามีใบประกอบวิชาชีพนั่นเองค่ะ ข้อที่5นะคะ ก็คือเรื่องของการทำโบท็อกซ์หรือว่าฉีดฟิลเลอร์ ระหว่างตั้งครรภ์ไม่แนะนำอย่างยิ่งนะคะคุณแม่ ถ้าคุณแม่จะทำให้แจ้งคุณหมอนะคะ ว่าเรากำลังตั้งครรภ์อยู่รับรองคุณหมอไม่ทำให้หรอกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคุณแม่ช่วงตั้งครรภ์อยู่หลีกเลี่ยงนะคะ การฉีดโบท็อกซ์หรือว่าฟิลเลอร์นั่นเองค่ะ และข้อที่6นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทันตแพทย์ค่ะ ก็คือเรื่องของการจัดฟัน จัดฟัน อุดฟันถอนฟันอันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณหมอนะคะ ซึ่งถ้าอยู่ในช่วงไตรมาสเนี่ยถ้าเรามีฟันผุหรือมีปัญหาเรื่องของช่องปาก คุณหมอฟันหรือว่าทันตแพทย์อาจจะทำให้นะคะ แต่ถ้าไปช่วงแบบจัดฟันไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในช่องปากหรือของเรื่องของฟันผุนะทันตแพทย์ไม่น่าจะทำให้ เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์ควรจะหลีกเลี่ยงไว้ก่อนโดยเฉพาะเรื่องของการจัดฟัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดุลพินิจของหมอฟันอีกทีหนึ่งนะคะ นี่คือ 6 สิ่งนี้ที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะหลีกเลี่ยง เพราะอาจจะเป็นอันตรายกับคุณแม่ตั้งครรภ์และทารกในครรภ์ได้นั่นเองค่ะ